ชาติกันนะครับทางทีมชาติซาอุนะครับก็เรียกนักเตะนะครับยี่สิบหกขุนพลนะครับแห่งแดนซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับเข้ามาติดทีมชาตินะแล้วก็มีโปรแกรมจะลงแข่งขันนะครับในแต่ละสโมสรเขาก็มีการประกาศออกมานะครับว่าอ่าใครติดทีมชาติบ้างนะครับเดี๋ยวของทีมชาติซาอุนะครับเราจะมาไล่เรียงกันอีกทีนึงในคลิปถัดไปกันละกันนะครับอัลนัสเซอร์นะครับก็ทำโปสเตอร์ออกมาเลยนะครับนักเตะทีมชาติซาอุเนี่ยติดถึงแปดคนนะไม่รวมมาเน่โอตาวิโอโบรโซวิชนะครับอ่าลาป็อกนะอ่าโรนัลโดด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นสโมสรอัลอักดูนะครับติดสองคนเนาะโซโลมอนคาวาวิเลียนะครับก็จะไปเตะทีมชาติจอร์เจียพบกับทีมชาติไทยนั่นเองนะครับ สโมสรอัลอักดูดก็มีสามคนนะที่ติดทีมชาตินะครับแล้วก็อันนี้นะครับอัลอิติฟากนะครับโอ้โหทำโปสเตอร์ใหญ่เลยติดทีมชาติห้าคนเลยด้วยกันนะฮะดิมาไรเกแจ็คเฮนรี่สกอตแลนด์นะครับแล้วก็จะมี